เมื่อคืนเนี่ยผมนั่งรออัปเดตจนตี 1ตี 2แอดมินก็ไม่ได้ให้อะไรขนาดนั้น เพราะและผมก็จะมารออัพตัวนี้เลยเบอร์เกอร์เบียร์ก็คือผมนั่งรออัพจนมันตัน แล้ววันนี้ผมก็อัพมันตันจนได้ เพราะเมื่อคืนแอดมินปรับให้ตัวพวกเนี้ย อัพตัน1 trillion กว่าๆแล้วผมก็ไม่มีตังค์ไง พอผมตื่นเช้ามามันอัพลดราคาลง ผมเลยอัพตันได้ เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีในทีแล้วก็ขอกราบสวัสดีวิดีเลสโกเจริญครับ วันนี้เราอยู่กับซึนามิ Brainrot ซึ่งโอ้โหดูดิผมอัพจนถึง 450,000เลยเนาะซึ่งที่จริงผมมีตัวหนึ่งแต่ผมให้น้องขอยืมไปเนาะตัวนี้ มันทำได้หลักล้านแล้ว แต่ว่าผมให้น้องยืมไปก็ถือว่าไม่เป็นไรเนาะ ก็เลยวันนี้ก็จะไม่ได้เห็นนะ ส่วนในเรื่องของอัปเดตวันนี้นี่เลยกิจกรรมใหม่ เกมเมอร์แล้วก็เหมือนมีตัวละครเข้ามาใหม่นะครับเพื่อนมีตัวของนี่เลย3ตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาน่าจะมีในนี้ store นี่เห็นปะ โคตรไฟเอาแล้วก็มีในส่วนของไอ้บล็อกอะไรมาใหม่ใช่ไหมล่ะผมก็ได้ทำการเก็บเอาไว้แล้วตอนที่แอดมินแจก ซึ่งแอดมินแจกก็ถือว่าเยอะทุกคนเยอะมากอันนี้อันหนึ่งผมไล่เก็บกันดีกว่าตอนนี้ของผมมันเยอะจนมันเต็มไปหมดแล้วงั้นผมเอาตัวมาเข้าตู้เดี๋ยว เอาไปขายแล้วมันไม่ได้อะมันเยอะเกิน อันนี้คืออะไรอะ Alien Lucky Box Store อ๋อ Store น่าตรงนี้แหละแล้วก็เหมือนมันมีอัปเดตห้องลับมาด้วยครับทุกคนในอัปเดตนี้ ผมพาทุกคนไปดู ก็ตรงนี้มีอะไรขายไหมเห็นแอดมินโอ้โหหมดแล้ววะผมซื้อไม่ทันไม่มีตังค์ด้วยตรงนี้ครับทุกคนนี่เป็นห้องลับซึ่งเราจะเอาเหรียญตรงนี้ไอ้น่ะมาสุ่มเพื่อเอาเหรียญตรงนี้25โอ้โหมันได้เยอะน่ะ แล้วก็บางครั้ง lucky block ตรงนี้เกิดด้วยที่จริงมันเกิดแหละเกิดบ่อยมากเพราะแอดมินเสกผมว่าผมไล่เก็บเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวหา lucky block ระหว่างทางเลยผมจะทำการเปิด lucky block ทีเดียวเนาะ mini celestial มันมีพวกของมินิอะไรมานี้มาด้วยทุกคน mini big เนี่ยแอดมินก็แจกซึ่งผมก็ทำการเก็บไว้เหมือนกันผมจะไปทำการสุ่มให้ดูทีเดียวเนาะตอนนี้เราขอรวบรวมไว้ก่อนกิจกรรมนี้จะหมดแล้วผมขอใช้ตั๋วเนี่ยทันมันไม่ทันจะใช้ตั๋วโอ้ แล้วตอนนี้ผมมีไอ้โอ้ ไม่พอไป กะจะสุ่มครับเพื่อนเราจะมาลองเปิดเกมเมอร์พร้อมกันเลย มาดูกันครับว่าอันแรกได้อะไร อยากได้ตัวดีวัสตัว จะมีโอกาสไหม ที่ฉันจะได้ดีวาย ผมอยากได้ดีวายตัวใหม่มากตอนนี้ เกลือครับต้น2ลูกเกลือละ ดีวายไปเกลือเหมือนเดิม เอาอีกเอาอีก ขอดีๆ บางคนเนี่ยจะไม่รู้ตอนระหว่างผม stream ผมเปิดไปมากกว่า50ลูกนะทุกคนแต่มันไม่ได้เลย ไอของกิจกรรมเงินอะคราวที่แล้วอะผมสุ่มไป50กว่าอันมีน้องเอามาให้อะ ไม่ได้เลยทุกคนเกลือ มาอันนี้เรียบร้อยครับทุกคนไม่ได้ อันต่อไปก็เป็นอะไรดีอะเอาดีวายบล็อกลงมาเฮ้ยทำไมอันนี้มันดูซ้อนๆทับกันวะเปิดเลยกัน อะไรอ่ะโอ้กิจกรรมอะไรละมีไอ้พวก Celestial นะผมเก็บไว้เปิดเองทีหลังนั่นไอ้พวกเนี้ยแล้วก็เอาอันนี้เอเลี่ยนมาผมจะเปิดให้ดูเลยแล้วกันไอ้พวกบางอันนี้ผมเก็บไว้ก่อนมาครับทุกคน เราจะเริ่มจากเกมเมอร์ก่อนแล้วกัน เกมเมอร์เอเลี่ยนแบบ store โอ้เกลือ มาครับทุกคนเรามาดูกล่องดีวายดีกว่าว่าเราจะเกลือหรือเปล่าขอละตัวใหม่พอขอแค่ตัวใหม่พอ ขอตัวใหม่พอเลย เอ้ยอีกตัวได้ไป2-3ตัวแล้วว่ะ โอ้ได้ potato ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแจกผมมาแจกต่อ ผมไม่ซีเรียส แล้วก็ ทุกคนมาพูดถึงตู้ใหม่ดีกว่าเราไปเรื่องอื่นเยอะละไอ้ตู้ใหม่เนี่ยมันสามารถเอาไป dupe ตัวได้ซึ่งผมลองแล้ว 100% ครับทุกคนเหมือนว่าเกมเนี่ยสามารถ dupe ตัวได้ทุกตู้เลยตู้แม้กระทั่งตู้ที่อยู่ตรงนู้นนะก็ dupe ได้เดี๋ยวผมแป๊บนึงผมขอเก็บพวกนี้ก่อนของพวกนี้จำเป็นทุกคน เอาไว้เล่นได้ อ้าวผมได้ gamer box มานี่หว่าเปิดอีกสักขอละ ขอแหละ ขอดีวายสักตัวได้ไหม ฉันขอได้ไหม โอเคไป <laughs> เลิกคุยเลย แล้วก็ทุกคนเรามาพูดถึงตรงนี้หน่อย บางคนเนี่ยอัพตัวยากใช่ไหมผมเห็นหลายคนน่ะเข้ามา stream ผมขอให้ผมช่วยอัพตัวละครเยอะเลย เดี๋ยวผมอัพก่อน อัพตัวนี้กันอยากรู้ตัวนี้มันสามารถทำเงินให้เราได้เท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้สามารถกดค้างนะทุกคนเพื่ออัปเกรดซึ่งผมไม่รู้มันมีนานเรื่องแต่ผมเพิ่งมารู้ ตอนนี้ได้100,000โอเคครับทุกคนมาไอ้ตรงนี้ เอาตัวหนึ่งมาตัวไหนก็ได้เอาตัวนี้นะผมเอาตัวนี้ใช้กันแล้วก็ตัวนี้วางไว้ ขออนุญาตอัปเกรดเลยแล้วกันแล้วผมก็แนะนำนะทุกคนไออัปเดตเนี่ยควรเอา auto click มานะ เพราะว่าแบบคนมันซื้อของกันไวมากทุกคนไอ้ด้านขวามือเลยเนี่ยนะผมขอเอา auto click กันนะครับทุกคนไอ้ขวามือเนี่ย ตรงนี้คนมันกดกันไวมาก เราเลยต้องรีบรีบหน่อย นะครับทุกคนมาเรามาคุยถึงเรื่อง Spawn Machine อ่ะไอ้นั่นก็มีโอกาสที่จะดูได้นะทุกคนผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้แล้วแล้วก็ อันนี้ขออนุญาตรีไปเลยโอ้ยสล็อตไม่พอเอาวะปล่อยไปซึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยมันถ้าเราเก็บ luck ให้ตันนะทุกคนแล้วเราก็ใส่ตัว DY ตัวหรือว่าตัวที่ดีสุดของเราไปนะแล้วห้ามผสมกับตัวอะไรนะไอตัวเนี้ยมันมีโอกาสตันครับทุกคน แล้วก็มีการอัปเดตเรื่อง rebirth มาประมาณ2ขั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดซึ่งตอนนี้ผมตันแล้วตัวละครก็เลยตันอยู่ที่เวล200นะแต่ผมก็ขัดใจแอดมินนะทำไมแอดมินไม่เพิ่มตรงนี้มาตอนผมมีซึ่งเมื่อวานนี้มันมีตัวกล่องดีวายยักษ์ด้วยทุกคนซึ่งผมซื้อไม่ทันด้วยมันแจกเยอะมากเลยผมซื้อไม่ทันพื้นที่เต็มอีกแล้วกระเป๋าเต็มอีกแล้ว โอ้ยนั่งขายกี่รอบเลยวะเนี่ยฟลิปโอ้เกลือเหมือนเดิม เอ้ยผมสงสัยนะถ้าผมเอาตัวมันมาเข้าตู้นี้ ได้ตัวนี้มาใช่ไหมเราเอาตัวเนี้ยเข้าตู้ไปผสมกับพวกนี้ จะได้ตัวอะไรผมจะมารอดูนี่มีโอกาสลดขั้นมากกว่า DY ไหมวะเนี่ยขออนุญาตเปลี่ยนตัวด้วย เอาตัวอื่นใส่เข้าไปด้วยดีกว่าเอาเป็นจ็อบใส่เข้าไปดีกว่า ใส่2ตัวนี้มันว้าพี่เอาตัวนี้เข้าตัวนี้เข้าแล้วก็ดุงเข้าโอเคมา เพื่อนมาดูกันว่าตัว DY ผมจะหายไหม ก็เป็นเหมือนเดิมแต่แค่ติดสถานะวะแล้วผมอยากทำให้มันเปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่งมันได้ปะวะ โอ้นี่โดน Big Celestial Box ผมลองเปิดให้ดูก่อน มาดูว่าตัวมันจะใหญ่ขนาดไหน ขอตัวดีๆอ่ะ ได้ตัวนี้มาเอ้ยก็โอเคอยู่ผมจะโอ้ยใหญ่เหมือนกันนะ ผมจะลองอัพให้ทุกคนดู เอาตัวนี้เอาตัวฝั่งนี้ออกไป โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้ ได้มา190,000แต่อันนี้สถานะมันก็ไม่ได้ดีนะถือว่าโอเคแล้วนะ มาครับทุกคนผมว่ามันไม่น่าจะมีอะไรละ ก็อัปเดตนี้สั้นๆเลยนะทุกคนก็คือเป็นอัปเดตเกมนั่นแหละซึ่งวันนี้ผมก็พาทุกคนมาดูเฉยแล้วก็มีเรื่องของไอตัวกล่องใหญ่ไอพวกกล่องใหญ่สัตว์ใหญ่เลยพวกนี้เริ่มเข้ามาแล้วทุกคนเอาละครับทุกคนก็ผมว่าไม่มีแล้วแล้วก็วันนี้ก็นี่เลยได้ทับตัวได้ถึง400,000แล้วอันนี้ก็300,000แล้วโอเคครับทุกคนก็ถึงนี้ขอตัวลาไปก่อนสกินนี้ถามไปหน่อยบ๊ายบายครับ กับเรามีหมี ครับเพื่อนผมขอเสริมเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะก่อนจบคลิปจริงๆมันมีเรื่องการเทรดมาด้วยก็คือตรงเนี้ยมันเป็นมาเป็นเหรียญแล้วก็สามารถเทรดได้นะทุกคน ว้าวซึ่งผมก็เพิ่งมารู้เนี่ยตอนที่ผมตอนผมกำลังตัดคลิปนั่นแหละแล้วก็มีน้องๆเข้ามาผมเลยลองเทรดกับน้องๆซึ่งไอเหรียญตรงนั้นมีมูลค่าเท่ากับ Robux จริงๆนะทุกคน ผมไปดูเห็นว่ามีมูลค่าเท่ากับ Robux จริงนะนี่คือ100อันเท่ากับ100 Robux นะโอเคครับทุกคนก็ไม่มีแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย